ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแล่ลิ้นง่ายๆ แรกลับมีดให้คมก่อน ส่วนมากร้านอาหาร พวกบาร์บีคิวพวกเนื้อย่างร้านดังๆก็จะทำกันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะแต่ว่าที่นี่ก็ทำเหมือนกัน <laughs> ค่อยๆดึงไปครับ ค่อยๆดึงไป ค่อยๆนะ มีดก็ต้องได้องศาดีๆ ค่อยๆดึงไปดึงปุ๊บ เป็นไงครับ สวยไหมครับ เนียน มาเราลอกด้านข้างต่อคราวนี้ ดึงหนังไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็ลอกเลย ลอกไปเลยครับ ปั๊บ อีกฝั่งหนึ่ง ลอกไปเลย แต่งไปนิดนึงอันนี้จะเหนียวหน่อย แต่งขอบนิดนึง เสร็จแล้วครับแล้วก็เราจะทำให้ดูนะครับอันนี้ ปึ๊บ วิธีเล็บ ให้ตรงๆก็ดึงเล็บเป็นม้วนเลย เวลาเล็บไอ้เส้นตรงนี้ต้องให้ตรงกันนะครับเบี้ยวไม่ได้เพราะว่าเวลาตัดออกมาแล้วมันจะสวย แต่ถ้าเบี้ยวปุ๊บตัดมามันจะไม่ค่อยสวย เล็บปุ๊บ เล็บ เรียบร้อยครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตัดให้ดูนะครับเวลาเขาตัดขายยังไงร้านอาหาร ทั่วไปที่แบบ บาร์บีคิว เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะครับขอบคุณครับติดตามคลิปหน้าด้วยครับ